กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในเรื่องของดวงการงานการเงินสุขภาพความรักจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาของคุณผู้ฟังทางบ้านบ้างมาติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยนะครับและพิเศษเลยสำหรับคุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดสนใจให้ช่องหัวใจนาคาตรวจหาว่าคุณลัคนาหรือว่าราศีอะไรนะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพียงแค่คุณผู้ฟังช่วยกันแชร์คลิปไปยังในกลุ่ม Facebook สักสามกลุ่มนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็แอด ไลน์ ไอ ดี เข้ามาใต้ข้างล่างคลิปนี้นะครับบอกกับแอดมินเราว่าแชร์คลิปให้แล้วนะนะครับพร้อมกับส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดที่แน่นอนเข้ามาเดี๋ยวแอดมินเราจะทำการผูกดวงหาลัคนาและราศีที่ถูกต้องให้กับคุณผู้ฟังโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับในส่วนของลัคนานั้นจะมีผลตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปส่วนราศีนั้นจะมีผลประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพื่อความแม่นยำควรดูควบคู่กันนะครับและสำหรับใครที่สนใจอยากจะปรึกษาปัญหาดวงชะตากับผมนะครับตรงนี้มีค่าใช้จ่ายเป็นการดูดวงแบบส่วนตัวโทรคุยนะครับยังไงติดต่อสอบถามจองคิวกับแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับเอาเป็นว่าเมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วนะครับไปติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมๆกันได้เลยและอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับ เอาละครับสำหรับ อี พี นี้เป็นของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในดวงการงานการเงินสุขภาพความรักในช่วงตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของดวงการงานกันก่อนเลยอันดับแรกนะครับชาวลัคนาราศีกันย์คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวนะครับและดาวพระพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะที่แปลว่าการงานหลักด้วยเช่นเดียวกันนะครับในช่วงของต้นเดือนสิงหาคมดาวพระพุธยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพวินาศนะครับส่งผลทำให้ดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของดวงการงานชาวลัคนาราศีกันย์ยังคงไม่ใช่ช่วงจังหวะจะโคนในช่วงที่เกณฑ์ดีเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าดาวมาอยู่เรือนวินาศก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องของการงานเข้ามาเช่นเดียวกันนะนะครับทำให้การงานช่วงนี้ทำอะไรมีเกณฑ์การติดขัดได้ง่ายนะครับระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาการติดต่อเจรจาต่างๆไม่ค่อยจะเป็นผลดีหรือว่าสำเร็จเท่าที่ควรนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังนะครับและใครที่ต้องการจะลาออกจากงานเปลี่ยนงานย้ายงานก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีนะครับแต่ว่าในเรื่องของเกณฑ์การสมัครงานนะครับยังไม่ใช่ช่วงเกณฑ์จังหวะที่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่พอมาในช่วงของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระพุธเจ้าเรือนภพการงานเนี่ยนะครับจะมีการโคจรมาอยู่ที่เรือนลัคนาของชาวลัคนาราศีกันแล้ว ดวงวาสนาการงานชาวลัคนาราศีกันย์จะกลับมาดีตั้งหลักสร้างความสำเร็จมั่นคงให้แก่ตนเองได้นะครับเพราะอย่างที่บอกเลยดาวประจำตัวกับดาวการงานคือดาวดวงเดียวกันและดาวการงานคือดาวพระพุธโคจรมาอยู่ที่เรือนลัคนาอยู่ที่บ้านตัวเองได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีดีสุดในรอบปีทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์จะกลับมาพลิกฟื้นมีพลังทำอะไรก็จะสำเร็จง่ายนะครับมีเกณฑ์ได้รับผิดชอบโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามารวมไปถึงใครที่ต้องการจะสมัครงานหางานใหม่ช่วงของต้นเดือนที่ผ่านมาการงานไม่ดีใช่ไหมมีการเปลี่ยนงานย้ายงานหลายคนสัมภาษณ์งานใหม่ก็ยังไม่มีการตอบรับกลับคืนมานะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเป็นต้นไปดวงวาสนาการงานจะกลับมาดีมีเกณฑ์ได้รับผิดชอบโปรเจกต์งานใหญ่ๆเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับและที่สำคัญคือที่เรือนภพปัตตนิมีดาวพฤหัสนะครับเป็นเจ้าเรือนเล็งมายังที่เรือนลัคนาของชาวลัคนาราศีกันย์อยู่แล้วดาวพฤหัสในทางโหราศาสตร์เนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมศีลธรรมเป็นดาวแห่งความดีดาวผู้ใหญ่นะครับซึ่งเล็งมายังลัคนาของคุณนะครับและก็มาเจอกับดาวพระพุธนะครับคู่นี้เขาเรียกว่าเป็นคู่นักปราชญ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดเจรจาเนี่ยนะครับค่อนข้างจะดีนะโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับงานด้านวิชาการนะครับอะไรพวกนี้นะครับจะถือว่าค่อนข้างดีแก่ลัคนาของคุณนะแต่ข้อเสียคือดาวพฤหัสนั้นเดินโคจรพักองศาถอยหลังนะครับดาวพระเสาร์ก็พักองศาถอยหลังอยู่ที่เรือนปุตตะดาวมฤตยูนะครับโคจรมาอยู่ที่เรือนภพสุภาแล้วเดี๋ยวก็จะมีการพักองศาถอยหลังเหมือนกันทำให้ในเรื่องของผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายไม่ใช่ช่วงเกณฑ์จังหวะที่ดีเท่าที่ควรนะรวมไปถึงเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องนะครับก็จะนำปัญหาเก่าๆนะครับกลับมาให้ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยปวดหัวนะครับได้แก้ไขนะเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องต้องระวังเรื่องปวดหัวนะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินยังคงมีสูญเสียเข้ามาอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับโดยภาพรวมในช่วงของต้นเดือนและก็กลางเดือนนะครับดาวการงานยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพวีนาศเนาะเป็นช่วงที่ดวงการงานอาจจะต้องสู้ต้องเหนื่อยหน่อยอุปสรรคปัญหาติดขัดยังคงมีเรื่องของคำพูดคำจาช่วงนี้พูดอะไรออกไปต้องระวังคำพูดให้ดีๆนะครับคนจ้องจะจับผิดคุณอยู่นะแต่พอหลังจากวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับดวงวาสนาการงานจะกลับมารุ่งพุ่งแรงมีเกณฑ์สำเร็จมีความมั่นคงดังเดิมใครที่สมัครงานไปแล้วจะมีการตอบรับกลับคืนมาธุรกิจใครที่ลงทุนไปก่อนหน้านี้นะครับช่วงต้นเดือนกลางเดือนมีปัญหาติดขัดได้แต่หลังจาก ยี่สิบ สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับใส่เกียร์หน้าเดินเต็มที่มีเกณฑ์สำเร็จกลับมาพลิกฟื้นในเรื่องของโชคชะตาดวงการงานอย่างแน่นอนนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีกันย์ในเรื่องของดวงการงานนะครับหาโอกาสไปทำบุญโดยการไปถวายเป็นหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะนะครับหรือว่าจะถวายเป็นกัณฑ์เทศน์พระก็ได้หากทำบุญเป็นจำนวนเงินนะครับคุณผู้ฟังขอให้ลงท้ายด้วยเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นกำลังของดาวพระพุธเจ้าเรือนภพการงานและก็เป็นเจ้าเรือนดาวประจำตัวนั่นเองนะครับ ในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับชาวลัคนาราศีกันย์คุณมีดาวพระจันทร์เป็นเจ้าเรือนภพลาภะนะครับที่แปลว่าโชคลาภการเงินเงินพิเศษและก็มีดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะที่แปลว่าการเงินหลักแล้วก็ดาวพระศุกร์เนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนภพสุภาซึ่งแปลว่าความสำเร็จอีกด้วยนะครับในช่วงของตั้งแต่วันที่แปดสิงหาคมเป็นต้นไปนะดาวพระศุกร์เจ้าเรือนการเงินหลักจะมีการโคจรมาอยู่ที่เรือนภพโชคลาภนะครับเป็นเกณฑ์จังหวะจะโคนที่ดีที่ดวงการเงินนะครับจะดีมีเกณฑ์เกิดโชคเกิดลาภความสำเร็จด้านการเงินมีเข้ามานะครับจะมีช่องทางใหม่ๆทำให้คุณนั้นได้จับในเรื่องของเงินก้อนใหญ่อยู่นะครับแต่ข้อเสียคือนะครับนอกจากดาวพระศุกร์แล้วเนี่ยก็จะมีดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศมาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายยังคงมีนะครับเพราะฉะนั้นเงินเข้ามาเนี่ยนะครับต้องวางแผนให้ดีๆนะว่านะครับอะไรที่จำเป็นก็ว่าไปอะไรที่ไม่จำเป็นก็รอไว้ก่อนนะครับแต่โดยเหตุส่วนมากเนี่ยมันมักจะมีอะไรจำเป็นจำเป็นให้คุณต้องจ่ายเงินออกไปนะครับต้องระวังบริหารให้ดีแถมดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะครับหมายถึงบุตรบริวารลูกน้องนะครับก็เล็งมาที่เรือนลาภะด้วยซึ่งดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นคู่ศัตรูเป็นคู่ผัดพรากก็มีเกณฑ์เสียค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของบุตรบริวารนะครับอาอาจจะนำเรื่องเดือดร้อนเสียเสียหายหายทำให้คุณนั้นต้องเสียนะครับหรือว่าต้องจ่ายในเรื่องของเงินได้อันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นถามหาเรื่องรายรับนะครับก็ไม่น่าเป็นห่วงนะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่รายจ่ายหลังบ้านยังคงรั่วอยู่นะครับควรบริหารวางแผนให้ดีอย่างที่บอกเลยและพอมาในช่วงของวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศจะโคจรออกจากเรือนโชคลาภแล้วนะครับจะทำให้ดวงวาสนาเรื่องการเงินที่มีรอยรั่วนะครับมีรอยผุนะครับก็จะกลับมาดีมั่นคงมากขึ้นนะครับรายจ่ายต่างๆเนี่ยก็จะเคลียร์ได้ลงตัวละนะครับทำให้การเงินเริ่มกลับมาตั้งหลักทรงตัวได้และรายรับก็จะมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ปัญหาเรื่องบุตรบริวารลูกน้องก็ยังคงสร้างความปวดหัวให้คุณอยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นดวงการเงินชาวลัคนาราศีกันย์นะครับวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับรายจ่ายยังมีอยู่แต่ถ้าเกิดเลยสิบเจ็ดสิงหาไปแล้วนะครับดวงวาสนาการเงินก็จะกลับมาตั้งหลักมีความสำเร็จมั่นคงเพิ่มมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับร่ำรวยเงินทองนะครับประสบความสำเร็จในการหาเงินหาทองทุกๆท่านเลยส่วนในเรื่องการทำบุญเสริมดวงนะครับดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินหลักนะครับหาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของธาตุน้ำนะนะครับโดยเฉพาะน้ำที่เป็นน้ำสะอาดน้ำที่ผ่านการกลั่นกรองแล้วนะครับนั่นก็คือน้ำดื่มนั่นเองไปทำบุญถวายน้ำดื่มนะครับลงท้ายด้วยเลขยี่สิบเอ็ดเช่นยี่สิบเอ็ดขวดนะครับหรือว่าเป็นจำนวนเงินลงท้ายด้วยเลขยี่สิบเอ็ดเช่นยี่สิบเอ็ดบาทหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทก็ได้นะครับจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินไปในตัวและถ้าเกิดเป็นไปได้ให้ทำบุญในวันศุกร์ได้จะดีเป็นอย่างมากเลยอันนี้ฝากชาวลัคนาราศีกันย์ในเรื่องการทำบุญไว้ด้วยนะแล้วคุณจะสำเร็จมากขึ้น ส่วนในเรื่องของการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอพรเทพพรหมเทวดาเนี่ยนะครับหาโอกาสไปขอพรเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับบูชาพระพิฆเนศในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้จะดีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็หาเป็นพระพิฆเนศนะครับบูชาพกติดตัวก็ถือว่าจะแก้เคล็ดเสริมดวงเรื่องวาสนาการเงินให้ชาวลัคนาราศีกันย์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นะครับต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดคำจาโรคในช่องปากนะครับแล้วก็เรื่องของระบบอาหารการย่อยอาหารดื่มน้ำให้เยอะๆนะนะครับมีเกณฑ์เป็นโรคกระเพาะนะครับหรือว่าเกี่ยวกับลำไส้ได้ง่ายระบบขับถ่ายต่างๆโดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับในช่องปากเนี่ยช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ยังคงต้องระมัดระวังอยู่นะครับและดาวพระราหูกับดาวพระอังคารอยู่ที่เรือนภพมรณะโรคภัยไข้เจ็บที่มากับลมมากับอากาศยังคงต้องระวังอยู่นะครับเพราะว่าคู่นี้เป็นคู่ธาตุลมและอยู่ที่เรือนมรณะด้วยมีหนำซ้ำดาวพระเกตุที่หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิญญาณธาตุยังอยู่เรือนอารินะครับเพราะฉะนั้นโรคภัยไข้เจ็บที่มากับลมกับอากาศคุณไสยคุณคนนะครับสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งลี้ลับเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีๆนะอันนี้ฝากชาวลัคนาราศีกันย์ไว้ด้วยนะครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับสิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปดาวพระอาทิตย์จะมาอยู่เรือนวีนาศอันนี้ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของดวงตานะครับโรคทางสายตามีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยนะครับมีปัญหาเรื่องของสายตาได้ในเรื่องการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีกันย์หาโอกาสไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลานะครับไถ่ชีวิตสัตว์ก็ได้นะครับไปทำบุญตามนี้จะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงเรื่องสุขภาพในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ได้อย่างแน่นอน ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับที่เรือนภพคนรักคู่ครองหรือว่าที่เรือนภพปัตตานีเนี่ยไม่มีดาวอะไรมาเบียดเบียนหรือว่ารบกวนเลยก็จะมีเพียงดาวพฤหัสดวงเดียวซึ่งเป็นเจ้าบ้านนะครับได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีอยู่แล้วนะครับซึ่งตำแหน่งเกษตราธิบดีก็แปลว่าความสำเร็จความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์นะครับทำให้ความรักนั้นมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังอย่างแน่นอนทีนี้เรามาดูในส่วนของรายละเอียดย่อยนะครับคนโสดก่อนเลยดาวพฤหัสในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ถ้าพูดกันตามตรงแบบละเอียดเจาะลึกก็จะมีการพักองศาเดินโคจรถอยหลังนะครับอยู่ที่บ้านของตัวเองเป็นการเดินวิปริตของดวงดาวทำให้ในเรื่องความรักของคนโสดเนี่ยนะครับก็ถือว่ายังไม่มีเกณฑ์ก้าวหน้าเท่าที่ควรนะนะครับเพราะว่าดาวมันเดินถอยหลังนี่นะครับก็เลยทำให้โอกาสในการที่จะสมหวังเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีมากนักเท่าที่ควรนะครับอาจจะโฟกัสไปเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหรือว่าการทำงานซะมากกว่าแต่ถ้าเกิดมองในแง่ดีมุมดีๆดาวเดินถอยหลังก็จะมีโอกาสกลับมาคิดทบทวนถึงเหตุการณ์เก่าๆในอดีตก็ได้นะครับหรือว่าคนเก่าในอดีตก็จะกลับมามีอิทธิพลนะครับมีสัมพันธ์กับคนเก่าๆที่เคยรู้จักกันมาก็จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ทิศทางที่ดีมากขึ้นก็ได้นะครับส่วนสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะครับดาวความรักเดินถอยหลังก็ต้องหมั่นเติมความหวานให้ซึ่งกันและกันนิดนึงต้องระวังการใช้เหตุผลทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับโดย เธอก็มีเหตุผลของเธอฉันก็มีเหตุผลของฉันต่างคนต่างมีเหตุผลนะครับจนไม่สามารถหาจุดลงตัวหรือว่าจุดกึ่งกลางได้ก็จะทำให้งอนกันหรือมีปัญหาทะเลาะกันนะครับได้อันนี้ฝากชาวลัคนาราศีกันย์คนที่มีคนรักอยู่แล้วส่วนสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนเลยนะครับก็ยังคงไม่ชัดเจนต่อไปดาวเดินถอยหลังยิ่งทำให้ความรักของคุณนั้นยิ่งไขว่คว้าก็เหมือนยิ่งห่างไกลนะครับยังไงวางตัวกลางๆนะครับดูกันไปก่อนศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรรอดาวมาเดินเป็นปกติก่อนนะครับอ่าประมาณสักปลายปีแหละนะครับดวงความรักก็จะกลับมามีความสำเร็จสมหวังคนโสดก็จะมีเกณฑ์ได้สละโสดประมาณช่วงนั้นส่วนสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะครับในช่วงของปลายปีนะครับก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นการพิสูจน์ความรักนะครับอ่าการเวลาพิสูจน์คนยังไงเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกันย์ในเรื่องความรักทุกๆท่านเลยส่วนการทำบุญเสริมดวงนะครับชาวลัคนาราศีกันย์นะไปทำบุญโดยการไปถวายเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิหรือว่าจะไปร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระประธานนะครับเป็นการเสริมดวงในเรื่องของความรักด้วยนะครับส่วนการกราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หาโอกาสไปกราบขอพรนะครับพระเกจิอาจารย์ที่ท่านมรณภาพไปแล้วที่ท่านมีบารมีธรรมสูงๆนะเช่นหลวงปู่ทวดสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีหรือว่าจะเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิคู่บ้านคู่เมืองก็ได้นะครับเช่นพระแก้วมรกตหลวงพ่อโสธรนะครับอ่าอันนี้ก็ลองไปกราบขอพรท่านหรือถ้าเกิดไม่รู้จะไปที่ไหนจริงๆก็ไปกราบขอพรศาลหลักเมืองก็ได้แล้วจะสำเร็จสมหวังในเรื่องของความรักนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทางบ้านที่ติดตามรายการของเราด้วยดีเสมอมาวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับก่อนจากกันยังไงอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้ช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ